ฟังนิทานเรื่องเมฆปุยปุยกับหยดน้ำน้อยกันนะจ๊ะ มีการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนท้องฟ้ากว้างใหญ่ มีเมฆก้อนหนึ่ง สีขาวสะอาด เหมือนปุยฝ้าย นุ่มฟู ชื่อว่าเมฆปุยปุย เมฆปุยปุยชอบล่องลอยไปมา ดูโลกใบใหญ่ข้างล่าง วันหนึ่ง เมฆปุยปุยรู้สึกหนักอึ้งจังเลย เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างใน เอ๊ะ อะไรกันนะ เมฆปุยปุยกระซิบเบาๆ ข้างในเมฆปุยปุย มีหยดน้ำเล็กๆ จิ๋วๆ นับไม่ถ้วนอาศัยอยู่ พวกเขาคือ หยดน้ำน้อยนั่นเอง หยดน้ำน้อยชอบหัวเราะคิกคัก และร้องเพลง คึกคัก คึกคัก อยากกระโดดลงไปเล่นจังเลย เมฆปุยปุยได้ยินเสียงหยดน้ำน้อย ก็รู้แล้วว่าทำไมตัวเองถึงหนักอึ้งแบบนี้ อ๋อ พวกเธออยากลงไปเที่ยวข้างล่างนี่เอง เมฆปุยปุยพูดด้วยรอยยิ้ม ทันใดนั้นเอง ท้องฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนสี จากสีฟ้าสดใส เป็นสีเทาเข้มขึ้นเรื่อยๆ ลมพัดหวีหวี เมฆปุยปุยก็เริ่มโยกไปมาอย่างช้าๆ ถึงเวลาแล้วจ้ะเด็กๆ เมฆปุยปุยบอก หยดน้ำน้อยพากันเกาะกลุ่มกันแน่น แล้วค่อยๆไหลลงมาทีละหยด สองหยด สามหยด ตริง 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 หยดน้ำน้อยตกลงมาที่พื้นดิน ดินที่เคยแห้งแข็งก็เริ่มชุ่มฉ่ำ ต้นไม้ที่เคยเหี่ยวเฉา ก็เงยหน้าขึ้นมาดูดน้ำอย่างกระหาย ดอกไม้หลากสีก็บานสะพรั่งออกมาต้อนรับหยดน้ำน้อย เด็กๆที่กำลังเล่นอยู่ก็พากันวิ่งหลบฝนเข้าบ้าน บางคนก็ชอบวิ่งเล่นกลางสายฝน หัวเราะเอิกอาร์กสนุกสนาน เมฆปุยปุยเห็นภาพข้างล่าง แล้วก็มีความสุขมากๆ เพราะหยดน้ำน้อยของเขากำลังช่วยให้ทุกสิ่งมีชีวิตเบิกบาน พอหยดน้ำน้อยตกลงมาจนหมด เมฆปุยปุยก็เบาขึ้น อีกครั้งท้องฟ้าก็กลับมาสดใสเหมือนเดิม พร้อมกับมีรุ้งกินน้ำโค้งขึ้นมงกลม พาดผ่านท้องฟ้าสวยงาม หยดน้ำน้อยที่ตกลงมาเป็นพื้นดิน เมื่อโดนแสงแดดอุ่นๆ ก็จะระเหยกลับขึ้นไปเป็นไอน้ำ ลอยขึ้นไปรวมตัวกันเป็นเมฆปุยปุยก้อนใหม่ รอเวลาที่จะตกลงมาเป็นฝนอีกครั้ง และนี่ล่ะค่ะ คือเรื่องราวของฤดูฝนที่ทำให้ธรรมชาติสวยงามและมีชีวิตชีวาเสมอจ้า เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ชอบนิทานเรื่องนี้ไหมเอ่ย
นิทานเรื่องต่อไปจะเป็นอย่างไรต่อติดตามกันด้วยนะจ๊ะเด็กๆ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย